ญาตท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะคะ รถอีซูซุสีขาวทะเบียนสอง ขอไข่ชอเชิญหกหนึ่งแปดเก้ากทมจอดที่โรงเรียนบ้านโคกสะอาดช่วยขยับรถให้เดี๋ยวนี้ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์หมายเลขหนึ่งครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สอง
ขออนุญาต
พวกเราชมรม ทู บี Number One ชุมชนบ้านบางกูอำเภอ
ชุมชนบ้านบางกู
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีครัับ
ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีคร บสวัสดีครับสุภูมิครับประธานชมรม
สวัสดีครับบิ๊กครับรองประธานชมรม
สวัสดีค่ะ นาโนค่ะ เฮรัญยิก
สวัสดีค่ะวิมค่ะเลขานุการชมรมด้วยพระบารมีขององค์ประธานโครงการทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทำให้ปัญหายาเสพติดของชุมชนหมดไป
ชุมชนของเราจึงน้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทู บี Number One มาบูรณาการใช้กับชุมชนของเรา
ตำบลปังกูเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด
ชมรมของเราทำงานร่วมกับ ทู บี Number One อำเภอประโคนชัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เราตั้งเป้าหมายจะก้าวสู่ระดับดีเด่นในปีนี้ พวกเรามีความพยายามและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาชมรมอย่างต่อเนื่อง และสานต่อให้ได้ในระดับเงิน ระดับทอง ระดับเพชร และระดับยอดเพชร
เรามีการจัดตั้งชมรมที่มีคณะกรรมการตามองค์ประกอบที่ครบถ้วนและมีคำสั่งทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับชุมชน
เรามีห้องชมรม ทู บี Number One ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสะอาดตำบลปังกู ทางเข้าสะดวกเป็นศูนย์กลางของชุมชน สามารถติดต่อประสานงานได้ ง่ายต่อการเข้าถึงและเปิดบริการทุกวัน
ปัจจุบันเรามีสมาชิกทั้งหมด ห้าร้อยสิบสาม คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แบ่งเป็นแกนนำ สี่เปอร์เซ็นต์ สมาชิก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสมาชิกสมทบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบ จัดเก็บใบสมัคร กรอกประวัติ และติดรูปถ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เรายึดหลักการทำงานโดยเยาวชนเพื่อเยาวชนและเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ผู้ใหญ่หนุนเรามีแผนการดำเนินงานระยะสั้นระยะกลางระยะยาว มีแผนปฏิบัติงานประจำปีครบสมบูรณ์ สอดคล้องตามการดำเนินงานทั้งสามยุทธศาสตร์ตามหลักของโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เรามีโครงการกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาดำเนินงานกลุ่มเป้าหมายผู้รับผิดชอบและงบประมาณที่ครบถ้วนโดยมี สิบเอ็ด โครงการ สามสิบสี่ กิจกรรม
ชมรมของเราดำเนินงานตามองค์ประกอบหลักสามกกที่หนึ่งกรรมการแบ่งออกเป็นสามคณะ
หนึ่ง คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายปิยะปิจนำ และนายอำเภอประโคนชัย นายดำรงศักดิ์นาคีสัง
สอง คณะกรรมการที่ปรึกษาภายในชุมชนนำโดยท่านว่าที่ร้อยตรีวิชัยปิยามิธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปังกูและคณะ
และ สาม คณะกรรมการบริหารชมรม ประกอบไปด้วยประธานชมรม รองประธานชมรม และคณะอนุกรรมการฝ่ายต่างๆ
ประธานชมรมได้มาจากการเลือกตั้งและคณะกรรมการชมรมได้มาจากการแต่งตั้ง
เรายึดสโลแกนเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง โดยคณะกรรมการในแต่ละรุ่นมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละหนึ่งปี และพวกเราเป็นคณะกรรมการรุ่นที่สาม
เรามีการจัดประชุมทุกเดือนโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่าสองในสามและมีการจัดประชุมพิจารณางบประมาณทุกปีและในปีที่ผ่านมาเรามีการจัดประชุมทั้งหมดสิบสองครั้ง
กอที่สองกองทุนเรามีบัญชีที่มีเงินหมุนเวียนเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆใช้ชื่อบัญชีชมรม ทู บี Number One บ้านปังกูและมีการเบิกจ่ายสองในสามตามระเบียบอย่างถูกต้อง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดเงินทุนในบัญชีจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สามพันสองร้อยยี่สิบ บาท และมียอดเงินคงเหลือ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบบาท
เรามีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจน ได้รับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยแบ่งเป็นสัดส่วนดังนี้
รายได้จากเงินบริจาคคิดเป็นร้อยละยี่สิบ จากการระดมทุนคิดเป็นร้อยละสี่สิบเอ็ด ได้แก่ การจำหน่ายเสื้อ ทู บี การจำหน่ายพริกเกลือดำสมุนไพรโลโซเดียม การจำหน่ายสลาก การจำหน่ายกระทง และจากหน่วยงานสนับสนุน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ชมรมของเราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนท่านว่าที่ร้อยตรีวิชัยปิยมิธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปังกูและคณะจนทำให้พวกเรามั่นใจว่า
ทู บี Number One เป็นศูนย์รวมใจของคนตำบลปังกู
To Be Number One เป็นศูนย์รวมใจของคนตำบลปังกู
ก่อนที่ สาม กิจกรรม เรามีกิจกรรมหลักของชมรมทั้งสิ้น สิบเอ็ด โครงการ สามสิบสี่ กิจกรรม โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดำเนินการไปแล้วคิดเป็นร้อยละร้อย
ทุกผลงานทุกกิจกรรมและทุกโครงการเราได้สรุปผลการดำเนินงานและประชาสัมพันธ์ผ่านวารสารเพจชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านปังกู โดยแบ่งเป็นตาม สาม ยุทธศาสตร์ดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
มุ่งเน้นการใช้สื่อสัญลักษณ์ทุกกิจกรรมเพื่อรณรงค์สร้างกระแสนิยม
เราประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Facebook ไลน์ และเสียงตามสายในชุมชน
เราได้จัดทำเสื้อ To Be Number One เสมือนสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียวของคนตำบลปังกู
เราจัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชนมากมาย เช่น การจัดกีฬาต้านยาเสพติดประโคนชัยสามเกม
กิจกรรมแอโรบิกซิกนอร์มอลร่วมกับเครือข่ายชมรม To Be Number One โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม โครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนครูแด โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน
กิจกรรม ทู บี ห่วงใยใส่ใจและอุบัติเหตุ กิจกรรม ทู บี อนุรักษ์ไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนื่องในวันลอยกระทง กิจกรรมกฐิน ทู บี
กิจกรรม ทู บี จิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและในปีนี้เราได้ร่วมกิจกรรมสร้างกระแสตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งไม่น้อยกว่า สามสิบครั้ง
เราได้แทรกการประชาสัมพันธ์ To Be Number One ทุกกิจกรรมจนทำให้ทุกคนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียงรู้จัก
รู้จักทู
To Be Number One
บี Number One
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เราสนับสนุนให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี
เราได้จัดอบรมให้กับสมาชิกตามยุทธศาสตร์ที่สองครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้สมาชิกเกิดความรู้ความมั่นใจในเรื่องยาเสพติดคุณธรรมจริยธรรมการป้องกันความรุนแรงในครอบครัวเอ็กซเรย์ชุมชนการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน
จัดคลินิกวัยรุ่นเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจให้แก่เยาวชน จัดโครงการ To Be Care for All To Be ปังกู ห่วงใยห่างไกลยาเสพติด
จัดโครงการใครติดยายกมือขึ้น เราได้ตรวจปัสสาวะสมาชิกในชมรมจำนวน สองร้อยสาม คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พบผู้ติดสารเสพติดจำนวน สอง ราย และได้เข้าสู่การบำบัดตามกระบวนการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนของอำเภอประโคนชัย เพื่อคืนคนดีสู่สังคมเรียบร้อยแล้วครับ
เรามีกิจกรรมคัดกรองกลุ่มเสี่ยงพฤติกรรมสุขภาพในชุมชนและการตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหากลุ่มสีขาวเข้าร่วมเป็นสมาชิกชมรม ทู บี Number One ของเราอย่างต่อเนื่องจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน พบกลุ่มเสี่ยงสีเหลืองเพื่อเข้าสู่โครงการ สิบสอง อาทิตย์ชีวิตเปลี่ยนจำนวน สาม คน และกลุ่มเสพเข้ารับการบำบัดจำนวน สอง คน จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทำให้ปัญหายาเสพติดในชุมชนลดน้อยลง และสามารถคืนคนดีเข้าสู่สังคมได
มีการคัดกรองการใช้สารเสพติดชนิดอื่นโดยใช้แบบคัดกรอง
้
แอสซี ของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อค้นหากลุ่มเสี่ยงเข้าสู่โครงการ สิบสอง อาทิตย์ชีวิตเปลี่ยนตามสโลแกนที่ว่าปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอี
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอี
คิว
และที่สำคัญเราสร้างจิตสำนึกเยาวชนให้มีความเสียสละมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมดูแลผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุในชุมชนบ้านปังกูอีกด้วยครับ
คิว
จากการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ที่ สอง พบว่าสมาชิกในชมรมมีความภาคภูมิใจ ใส่ใจกิจกรรม ห่วงใยสุขภาพชุมชน คนปังกูห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของพวกเราได้รับการขยายเครือข่ายจากชุมชนบ้านโคกเมืองอำเภอประโคนชัยและชุมชนบ้านสนวนในอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์
เราได้ขยายเครือข่ายชมรม To Be Number One ขยายความเข้าใจ และจัดตั้งชมรมเข้มแข็งภายในชุมชนอีก หก ชุมชน ห้า โรงเรียน
ปัจจุบันเรามีบัญชีชมรม To Be Number One จำนวน เจ็ด ชุมชนด้วยกัน สร้างเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยใช้สโลแกนว่า
ชุมชนคนทูบีปังกูไม่ทอดทิ้งกัน
คน To Be ปังกูไม่ทอดทิ้งกัน
เราพร้อมทำงานร่วมกับเครือข่าย เพราะเครือข่าย To Be Number One ไม่ทอดทิ้งกัน ในการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันของ To Be Number One ทุกกิจกรรม
และมีโอกาสได้ศึกษาการดำเนินงานชมรม To Be Number One ชุมชนหนองตะเคียมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์และชุมชนหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นต้นแบบการดำเนินงานของพวกเราเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ระดับดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
เรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน โดยมีการผลิตสินค้าโอท็อปเพื่อจำหน่ายในชุมชน อำเภอและจังหวัด ได้แก่ พริกเกลือดำสมุนไพรโลโซเดียม สบู่ ทู บี และกะลาบำบัดถือซึ่งถือว่าเป็นเศรษฐกิจสุขภาพของที่นี่ด้วยครับ
ความภาคภูมิใจของพวกเรานี่เลย
นี่เลยพี่บีม นายสุเดชพรหมออก อดีตประธานชมรมที่ หนึ่ง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการบริษัทจัดเต็มออร์แกไนซ์
พี่เบนซ์นายธนพงษ์จุดโต อดีตประธานชมรมที่สอง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ปัจจุบันเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนบ่อไร่จังหวัดตราด
พี่แนทนางสาวลลิตาชัยนอก อดีตอาสาสมัครปรับทุกข์ประจำชมรม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และพี่ๆในชมรมของเราติดคณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบเป็นจำนวนมาก
และอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างของการดำเนินงานด้านยาเสพติดตลอดต่อเนื่อง สิบสอง ปี ท่านนายกวิชัยปิยมิธรรม ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดบุรีรัมย์
ครูที่ปรึกษาชมรมของพวกเรา นายปิยพลวงศ์ประสิทธิ์ ครูผู้ฝึกซ้อมทีมสัปเหร่อจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม จะได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ
และครูที่ปรึกษาอีกท่าน นายนิพักษ์ กาลักษิลัม จากโรงเรียนห้วยราชพิทยาคม ได้รับพระราชทานรางวัล บุคคลผู้ปฏิบัติงาน To Be Number One ระดับประเทศ
พวกเราโชคดีที่มีผู้สนับสนุนที่คอยผลักดันชมรมของพวกเราให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นและภาคภูมิใจในตนเอง
สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ